ยายจอย
ไอ้วุ้นเส้น มึงจะเอาอะไรกันนักกันหนา วันนี้ผมก็ได้ข่าวว่าทหารผมขาขาดนะ สัญญงสัญญาอะไรแหกหมด มันเป็นอะไร ฮะ ทำสัญญาคุยกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เด็กเลี้ยงแกะชัดๆ เลย ไอ้วุ้นเส้นกับลูกชายมันเนี่ย มันเป็นยังไง แหกทุกครั้ง บอกว่ายังไง หยุดยิงไม่มีเงื่อนไข แต่กูสั่งทหารกูป่วน ใช่ไหม ไอ้ชาติชั่ว มึงพูดภาษาอะไรกูฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่กูเกลียดมึงว่ะ ไอ้วุ้นเส้น ไอ้แก่ ระยำเกินมึงน่ะไม่มีหรอก ในประเทศเขมรน่ะ ชั่วที่สุดในชาติเลยเองน่ะ มันเป็นยังไง ก่อเรื่องก่อปัญหา สร้างเรื่องสร้างราว เฟกนิวส์เก่ง โดยเฉพาะอีนางกากีอ่ะ ตัวดี อีนางกากีโสตาย วันนี้มึงจะเฟกนิวส์อะไรอีก ฮะ ยังไม่เห็นเฟกนิวส์เลยวันนี้ มึงจะเฟกนิวส์อะไร เขมรรู้สึกเสียใจมาก เสียใจบ้านมารดามึงเหรอ ฮะ อีชั่ว มึงเป็นอะไรกันนักกันหนา อีนางกากี ทำไม ทำไม มึงมีความสุขมากเหรอ เห็นทหารตัวเองล้มตุย นอนเป็นศพขึ้นอืดอยู่ชายแดน มึงมีความสุขมากเหรอ แล้วก็ไปตู่ว่าเป็นทหารไทย ทหารไทยเขาอยู่ครบเว้ย จะบอกอะไรให้นะ ทหารไทยอ่ะเขาติดต่อลูกติดต่อเมียเขาตลอดเวลา แล้วก็ใครเจ็บใครเป็นอ่ะเขารู้หมดนั่นแหละ นะ มึงไม่ต้องมาขี้ตู่หรอก นะ มึงยอมรับความจริงซะเถอะ นะ มึงไม่ต้องมา ดิฉันรู้สึกเสียใจมาก มึงไม่ต้องพูดเลย นะ อีสันดานนี่
คนเสียมไม่มีน้ำใจ
คนเสียมไม่มีน้ำใจ มันบอก ไม่มีน้ำใจบ้านย่ามึงเหรอ ฮะ
มีแต่เสียมสับคอเนาะ
ถ้ามึงว่ากูไม่มีน้ำใจมา เดี๋ยวจะเอาเสียมสับคอให้ดูมา ข้ามมา อีนางกากี อีอะไรนะ ยศตั้งสูงนะ ได้ยศตั้งสูงนะ แต่จิตใจมันเหมือน
เอา